เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบใหม่ ลื่นๆนะครับ เปลี่ยนเฟืองหลัก เปลี่ยนสปริงแขนคว้าน เปลี่ยนน็อต เปลี่ยนมือหมุน เบิกแท้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลื่นๆนะครับ มือหมุนก็ นะครับ หน้าลอกก็ปกติ นะครับ นะครับ ใช้ได้ทุกระบบนะครับ คลิกเสียง นะครับ เบรก อันนี้ก็เบรกโอเคอยู่เนี่ยแน่นตึกเลยหมุนไม่ไปแล้วนะครับ ลองไปเล่นดูครับผม